เจริญพร วันนี้ตั้งใจพูดถึงวันมาฆะในอีกมุมหนึ่ง ซึ่งหลายคนอาจจะมองข้าม หรือลืมที่จะระลึกนึกถึง นั่นคือมุมที่วันมาฆะบ่งบอกถึงคุณธรรมสำคัญประการหนึ่งของพระอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ด้วยกันอาตมาจะไม่เล่าว่าวันมาฆะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น หรือจะไม่เล่าว่าพระเจ้าสอนอะไรในวันมาฆะ เพราะว่าอาจจะคุ้นเคยหรือเคยได้ยินกันมาแล้ว หรือสามารถฟังจากช่องอื่น หรือค้นหาได้ไม่ยากนัก แต่จุดจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือวันนั้นเป็นวันที่พระอรหันต์ทั้งหลายต่างแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ที่กล่าวอย่างนี้เพราะว่า ถ้ามองในแง่มุมของศาสนาพราหมณ์ มีความเชื่อกันว่า มันเป็นวันมหาศิวาราตรี คือเป็นวันที่มีการนมัสการพระศิวะ ของคนที่เคารพนับถือพระศิวะทั้งหลายกล่าวคือคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์จะมาทำพิธีสักการะพระศิวะด้วยความเคารพนับถือ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเทพเจ้าอันดับต้นๆของศาสนาพราหมณ์ ในยุคแรกอาจจะมีพระพรหมองค์เดียวใช่ไหม ต่อมาก็จะมีพระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ สามองค์ด้วยกัน เอาล่ะเมื่อพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้น เดิมทีเคยเป็นคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์มาก่อน พอถึงวันสำคัญของคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์เนี่ย เขาไปบูชาพระศิวะกัน ตัวเองในฐานะที่เปลี่ยนศาสนามาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้นับถือพระพรหมหรือเทพเจ้าองค์อื่นๆ ว่าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีอำนาจบนดลบันดาลหรือลงโทษต่างๆ ก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องไปบูชาสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกนึกถึงว่า เออ ปกติเราจะไปทำการบูชาเทพเจ้าแบบนั้นนะ แล้ววันนี้เราควรจะไปบูชาหรือแสดงความเคารพต่อใคร ใจตรงกันอยู่ ด้วยความระลึกนึกถึงพระคุณของพระเจ้า เพราะด้วยคำสอนพระเจ้าทำให้ท่านเหล่านั้นได้ค้นพบทาง พ้นทุกข์ หนทางกำจัดกิเลส หนทางที่เข้าสู่ความสงบสุขอย่างแท้จริง เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเราระลึกนึกถึง วันมาฆะเมื่อไหร่ ก็เชื้อเชิญให้ทุกท่านระลึกนึกถึงคุณงามความดีของ ท่านเหล่านั้น และน้อมเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ให้เรานึกถึงว่าเรามีทุกวันนี้ ด้วยอะไร หรือด้วยเหตุปัจจัยแบบไหน หรืออาจจะมองถึงเพราะใครด้วย เพราะใครล่ะทำให้เราเกิดขึ้นมา เพราะใครล่ะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยจนมีอายุยืนยาวจนถึงตอนนี้ เพราะใครล่ะทำให้เรามีความรู้ความสามารถ เพราะใครล่ะทำให้เราอดทน ทำให้เราแบบ สามารถ มีทักษะต่างๆและประสบความสำเร็จมากมาย เพราะใครล่ะทำให้เราเกิดความมั่นใจในการใช้ชีวิต เพราะใครล่ะทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตจริงๆว่า เออชีวิตจริงเป็นแบบเนี้ย ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนที่หวังดีต่อเราเท่านั้นนะ บ่อยครั้ง คนที่ไม่หวังดีต่อเราเขาก็ได้ชื่อว่ามีพระคุณต่อเราเพราะเขาฝึกให้เราเข้มแข็ง ฝึกให้เราอดทน ฝึกเราได้รู้จักว่าชีวิตจริงอ่ะไม่ใช่ทุกคนจะรักเราหวังดีต่อเราเท่านั้นนะ ยังมีคนที่ประสงค์ร้ายกับเราด้วย เพราะมีเขาเราจึงเข้าใจชีวิตไง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าดูถูกคนที่ เขามุ่งร้ายเราอย่างน้อยเขาก็มาสอนบทเรียนที่มีค่าแก่เรา หรือเหตุการณ์เหตุการณ์ต่างที่เข้ามาสู่ชีวิตของเราล้วนแล้วแต่มี อิทธิพล มีประโยชน์แก่ชีวิตเราทั้งสิ้น เราก็เลือกปฏิบัติได้ว่าเราควรจะปฏิบัติต่อใคร แค่ไหนอย่างไรตามความเหมาะสมหรือตามความสามารถของเราที่จะเอื้อเฟื้อที่จะสนับสนุนที่จะทำการตอบแทนได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าเราตระหนักรับรู้ในมุมเนี้ย ทุกครั้งที่นึกถึงวันมาฆะ นึกถึงพระอรหันต์เหล่านั้นก็นึกถึงว่าเราควรตระหนักรับรู้ถึงพระคุณของทุกๆท่าน ที่มีต่อเราทั้งทางตรงและทางอ้อม วันนี้ก็ ฝากแง่มุมนี้ไว้เนาะสำหรับทุกๆท่านที่เป็นชาวพุทธหรือแม้กระทั่งไม่ใช่ชาวพุทธก็สามารถเอาแง่มุมนี้ไปใช้เพราะคนที่มีความกตัญญูนั้นย่อมได้รับชีวิตชีวา ย่อมได้รับพลัง แห่งคุณงามความดีต่างๆที่ผู้คนนั้นมอบให้แก่เราเมื่อเราเคารพนับถือยอมรับความดีของคนเหล่านั้น ก็ได้ชื่อว่าเราน้อมนำความดีเหล่านั้นเข้าสู่ชีวิตเรา นั่นเอง เจริญพร